สวัสดีครับ หนึ่งในคอมเมนต์และข้อความที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาบ่อยๆ นั่นคือ อยากให้แนะนำวิธีการเคลียร์แรม iPhone และ iPad เพื่อให้ได้ความเร็วของเครื่องกลับคืนมา ซึ่งวิธีก่อนหน้าที่นิยมใช้กันคือการใช้งานแอป ซี พี ยู เอ็กซ์ แต่ว่าตอนนี้ตัวแอปไม่มีให้โหลดแล้วครับ หรืออีกวิธีคือการเข้าไปที่หน้าจอปิดเครื่องแล้วกดออก ซึ่งวิธีนี้สำหรับ iPhone ในรุ่นที่มีปุ่ม Home ทำได้ไม่ยากครับ แต่บน iPhone สิบ ขึ้นไปต้องไปเพิ่มปุ่ม Home แบบจำลองจาก Assistive Touch ซึ่งยุ่งยากและเสียเวลา โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้ Assistive Touch อยู่แล้ว แต่สำหรับวิธีการเคลียร์แรม เคลียร์ Memory อีกหนึ่งวิธีที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้า ไม่ต้องเพิ่มปุ่ม Assistive Touch ให้เสียเวลา และตอนนี้ก็ยังใช้งานได้ดีใน iOS สิบห้า เราไปดูวิธีกันอีกทีครับ เผื่อเพื่อนๆที่ไม่เคยดูคลิปก่อนหน้า ไม่เคยใช้วิธีนี้มาก่อน หรือเพิ่งเริ่มใช้ iPhone ก็สามารถทำเองได้ง่ายๆเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอปชื่อ Memory and Disk Scanner Check System Information แม้จะออกมาหลายปีแต่ก็ยังทำงานได้ดีเลยครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ หลังจากที่ติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะไปดูวิธีเคลียร์ Memory เคลียร์ แรม เราลองไปเช็ค Memory ว่างในเครื่องก่อนเคลียร์กันครับ ด้วยการเช็คขนาดพื้นที่ด้วยแอป Usage Widgets เพื่อนๆจะเห็นว่าในส่วนข้อมูล Memory ตอนนี้มีการใช้งานไปถึง แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และขนาดพื้นที่ว่างในหน่วยความจำเหลือเพียง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ วิธีการเคลียร์แรม เคลียร์ Memory ทำได้ง่ายสุดๆ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆเปิดแอป Memory and Disk Scanner ขึ้นมา แล้วแตะปุ่มสแกนง่ายๆเท่านี้เลยครับ รอให้ขั้นตอนต่างๆเสร็จสิ้นซึ่งใช้เวลาไม่นาน เมื่อขั้นตอนต่างๆเรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับไปลองเช็คหน่วยความจำที่ว่างอยู่ จะเห็นว่าเราได้พื้นที่หน่วยความจำกลับคืนมาแล้วครับ มีพื้นที่ว่างใน Memory เพิ่มมากขึ้นให้ใช้งานแล้วครับ ง่ายสุดๆ ซึ่งพื้นที่หน่วยความจำที่ได้กลับคืนมานี้ แต่ละเครื่องจะแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเปิดใช้งานแอปอะไรบ้าง แต่ละแอปออกแบบมายังไง จองพื้นที่หน่วยความจำไปมากน้อยแค่ไหน เครื่องแต่ละรุ่น iOS แต่ละเวอร์ชันก็มีการบริหารจัดการหน่วยความจำที่ต่างกันไปด้วยครับ การเคลียร์หน่วยความจำแบบนี้ทำได้เรื่อยๆ ไม่มีผลอะไรต่อเครื่องนะครับ แต่อย่าลืมว่าเวลาที่เคลียร์แรมไปแล้ว เมื่อมีการใช้งานเครื่องต่อเนื่อง พื้นที่ของแรม พื้นที่ของ Memory ที่ว่างอยู่ก็จะถูกใช้งานไปอีก เพราะแอปต่างๆที่เราใช้งานก็จะใช้ทรัพยากรของเครื่องอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ แต่การเคลียร์แรมก็ทำให้เราได้พื้นที่ว่างต่างๆในเครื่องกลับคืนมา เมื่อได้กลับมาแอปต่างๆก็จะมีพื้นที่ว่างนำไปใช้ได้นั่นเองครับ ทำให้ iPhone และ iPad ทำงานได้เร็วขึ้น การเคลียร์แรมก่อนเล่นเกมก็ช่วยให้แอปเกมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ เพื่อนๆสามารถนำวิธีนี้ไปใช้กันได้ง่ายๆเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ